ตอนนี้พวกเราก็มาอยู่ที่ตัวเมืองลำพูนนะ แล้วเราก็กำลังหาทางที่จะไปต่อที่เมืองลำปาง
ค้างที่ลำพูน1คืนเพื่อหายใจหายคอเพื่อที่จะไปต่อว่าเราจะซื้อตั๋วที่ไหนเรายังไม่รู้เลย
ที่น่าแปลกคือตอนแรกอ่ะเราจะไปสถานีขนส่งซึ่งห่างจากนี้แค่กิโลกว่า แต่ว่าทั้งโรงแรมทั้งรถที่มาส่งเราอ่ะเขาก็บอกว่าต้องไปอีกจุดหนึ่งแล้วทีนี้ปรากฏว่ารอบรถมันบ่ายสองเนี่ยจีเขาก็เลยคิดอยากจะนั่งรถไฟมา คือไอ้ที่น่าผิดปกติคือว่าสถานีขนส่งเนี่ยถ้าต่างประเทศก็เรียกว่า bus terminal ใช่ไหมกลับไม่มีรถจากอำเภอเมืองลำพูนไปอำเภอเมืองลำปาง ซึ่งมันควรจะมีใครอยากจะไปทางรถทัวร์เนี่ยก็จะต้องไปขึ้นที่อื่น ซึ่งอยู่ไกลออกไป
การที่มาพักที่ลำพูนเนี่ยจีเป็นคนคิดเองแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรมากก็คือแค่อยากจะฮอปไปเรื่อยๆลำพูนลำปางตากสุโขทัยนครสวรรค์อะไรก็ว่ากันไปใช่ปะ
อืม
ทีนี้จีก็เลยคิดเล่นๆคือคิดเองเออเองหมดเลยนะว่าอ้าวก็เวลาจะเดินทางเราก็ต้องไปพักใกล้ๆกับสถานีขนส่งใช่ไหมจีก็ค้นคำว่าสถานีขนส่งลำพูนมันก็มาโผล่ตรงนี้ใช่ปะมันก็ขึ้นมาแบบนี้ปุ๊บ
อืม
แล้วตัวนี้ก็คือตัวเมืองลำพูนใช่ปะพักแถวๆนี้แหละเราจะได้เดินไปสถานีขนส่งได้ง่ายๆไง
อืม
ตอนเนี้ยเราอยู่ที่จุดนี้ก็พักโรงแรมแถวๆนี้ก็สามารถเรียกแก๊ปหรือว่าเดินไปได้อยู่แล้วใช่ปะแล้วทีนี้พอมาถึงเราถามเขาว่าจะไปต่อที่ลำปางไปขึ้นขนส่งที่ไหนเขาก็บอกว่าก็น่าจะต้องไปที่ดอยติ
อืม โดยติ
ดอยติ
โหที่จะไม่ถามไม่รู้เรื่อง
ไหนวะ ดอยติอยู่ไหนรู้ไหมคะท่าน ดอยติอยู่นี่ค่ะนี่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 ห่างจากตรงนี้ประมาณ 5-6 โลอะเราก็งงเฮ้ยเดี๋ยวนะแล้วคนที่อยู่ลำพูนเนี่ยเวลาเขาจะเดินทางเขาเดินทางขึ้นรถทัวร์ยังไงวะก็เลยค้นไอการที่เราจะขึ้นรถทัวร์ได้เนี่ยมันจะต้องไปที่นครชัยแอร์ซึ่งนครชัยแอร์เนี่ยมันอยู่จุดนี้อยู่ประมาณเนี้ยประมาณสัก 8-9 โลเรียกแก๊ปเรียกอะไรอย่างเงี้ยฮะเราต้องนั่งรถไปถึง 8-9 โลเพื่อที่จะไปขึ้นรถทัวร์
มันดันเริ่มที่บ่ายสองครึ่งด้วย
จีก็เลยเหลือบไปเห็นว่ามันมีสัญลักษณ์รถไฟหรือว่าเราจะนั่งรถไฟดีวะปกติเราไปต่างประเทศเราก็ขึ้นรถไฟกันใช่ไหมแต่ว่าเราไม่ค่อยไว้ใจรถไฟของไทยเท่าไหร่แต่พอมาถึงจุดนี้แล้วปุ๊บ ก็น่าลองดีนะน่าลองดี
อืม
<laughs> ทีนี้ก็เลยเข้าไปที่เว็บไซต์ค้นหามันมีแอปจองรถไฟของไทยไหมสรุปก็คือมีก็คือเข้าไปที่แอป D-Ticket แล้วก็จองมาเสร็จปุ๊บมันก็ขึ้นแบบนี้
กดยังไงก็ไม่ได้สักทีนึงจะเดินทางในไทยนี่ต้องใช้ปากอย่างเดียวเลยทั้งถาม
โทร
ไปทั่ว
จี้มาแบบ innocent มากเลยก็กะว่าจะมาโรงแรมแล้วก็จะได้ถามเขาไงบอกว่าแล้วขึ้นรถขนส่งไปลำปางต่อไปยังไงคนที่โรงแรมเขาตอบว่าไงรู้ป่ะ
อืม
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน อึ้งหลายรอบมาก
ดูรูปไอสถานีขนส่งที่นี่แล้วเก่ามากก็อาจจะเป็นสาเหตุที่บริษัทรถทัวร์ไม่ได้ไปตั้งที่นั่นหรือเปล่าก็ไม่รู้คือมันอาจจะเหมือนแบบเคยสร้างมาสัก40-50
จีไม่ได้ดูอะไรเลยไง
ปีที่แล้วอะไรเงี้ย
ไม่เพราะว่าเขาขี้เกียจวกเข้ามาเพราะไอ้ตัวถนนใหญ่ที่จะตีไปเชียงใหม่อ่ะมันอยู่ตรงถนนใหญ่ไงไอ้ลำพูนอ่ะมันอยู่เลยเข้ามาเขาก็เลยขี้เกียจวกเข้ามาไง
อ่า จริงแล้วอ่ะถ้าทางการนะเขาโละอันเก่า แล้วก็ไปสร้างสถานีขนส่งใหม่ที่อยู่ถนนใหญ่นะเพราะรถทัวร์เนี่ยเขาก็อย่างที่จีบอกก็คือต้องวิ่งถนนใหญ่มันถึงจะสะดวกเขาใช่ไหมก็ไปตั้งอยู่ตรงนั้นแหละทำดีๆเดี๋ยวพวกบริษัทรถทัวร์เนี่ยเขาก็ไปตั้งบูธตั้งเคาน์เตอร์กันอยู่ตรงนั้นเองปรากฏว่ารถทัวร์แต่ละที่เนี่ยดันอยู่คนละจุดหมดเลยนครชัยแอร์ก็ไอ้ปั๊มแก๊สนี้สมบัติก็ตรงข้ามวัดดอยติ
สมบัติแต่ไม่มีไปลำปางนะ
แต่สมบัติไม่มีลำพูนไปลำปางวันพรุ่งนี้มีรอบกี่โมงบ้างครับ
ไม่มีค่ะ สมบัติทัวร์ไม่มีลำปางนะคะ
บอกไม่มีไปลำปางถ้าดูแผนที่นะอยู่ติดกันทำไมไม่มี
เอ้าจี้จะไปรู้ได้ยังไงคือในความ innocent ของจี้น่ะก็คือจี้จะ hop ใช่ไหม hop จากจังหวัดนี้ไปจังหวัดนี้ซึ่งมันอยู่จังหวัดติดกันมันควรจะต้องมีอย่างน้อยรถตู้ไหม
ยิ่งนครชัยแอร์รอบแรกสตาร์ทบ่ายสองครึ่งเรา check out โรงแรม 11 โมงแล้วเราก็ขี้เกียจรอถึงตอนนั้น3 ชั่วโมงครึ่งนี่เราจะไปโตเตะที่ไหนใช่ไหมเราก็เลยเป็นรถไฟอย่างที่จีบอกแต่คือความห่วยของทางการเนี่ยก็คือสถานีขนส่งดีๆหน่อยทำไมถึงไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยคือเอางี้ไม่ได้จะต้องเป็นงบแบบว่า10 ล้าน100 ล้านในการไปสร้างไปดูของต่างประเทศแค่ที่ยืนรอรถดีๆหน่อยไม่ได้ต้องเป็นตัวตึกก็ได้ใช่ไหมเพราะว่าเดี๋ยวไอ้พวกตึกอะไรเนี่ยเดี๋ยวพวกบริษัททัวร์เขาไปเช่าตึกตรงนั้นอ่ะทำเองคือเราแค่มีลานตรงกลางแล้วมีที่ยืนรอรถดีๆหน่อยหลังคาดีๆมีที่นั่งดีๆแล้วคือมันเป็นช่องๆอ่ะให้รถเลี้ยวเข้ามาแล้วก็มีที่นั่งดีๆหลังคาดีๆแล้วก็มีป้ายบอกว่าเดี๋ยวรถสายนี้จะเข้ามากี่โมงกี่โมงกี่โมงแค่นี้
ไม่ต้องดีอะไรมากไม่ต้องมีป้ายเลยก็ได้เอาแค่เป็นศูนย์รวมอะทุกรถอะทุกบริษัทเลยจะต้องมาจอดที่เนี่ยแล้วทุกคนจะต้องรู้ว่าเวลาฉันจะซื้อตั๋วฉันจะขึ้นรถมันเป็น bus terminal ประจำจังหวัดไงที่นี่ไม่มี bus terminal ว่ะ
อยู่อย่างหนึ่งนะ แปลกใจอย่างหนึ่งนะเราไปแต่ละที่ที่ต่างประเทศเนี่ยไม่ว่าที่ไหนต่อที่ไหนนะ bus terminal ของเขามักจะอยู่หน้าสถานีรถไฟอย่างที่เขาบอกไงมันไม่ได้ต้องเป็นตึกอะ terminal นี้ไม่ได้หมายความว่าต้องเป็นตึกนะก็คือแค่เป็นลานที่รถจะวกเข้ามามีที่นั่งมีหลังคาดีๆจบแล้วอยู่หน้าสถานีรถไฟเพราะว่าคนออกจากรถไฟมาเขาก็ขึ้นบัสไปต่อเลยเอาเป็นว่าต้องอยู่แถวๆนั้นอ่ะมันจะได้รวมกันเป็น
เออ ลิงก์ไง
ศูนย์กลางไงส่วนหนึ่งที่คนไม่ค่อยได้ไปไหนก็คงเป็นเพราะว่ามันยากนี่แหละก็เพราะว่าเราตอนเราโทรถามนครชัยนี่นะเดี๋ยวพี่ขี่มานะถึงสามแยกนี้เลี้ยวอย่างนี้ขี่มานะ
เขาบอกว่าขี่มาแล้วเราก็หันไปมองกระเป๋าขี่ยังไงวะ
สมมุติเราเกิดขี่จริงๆเนี่ยคือคิดว่าคนแถวนี้เขาคงจะขี่กันเกือบหมดนั่นแหละการเดินทางที่สะดวกมันไม่ค่อยมีใช่ไหมแต่ว่าเอ้าสมมติขี่มาคนเดียวแล้วมอไซค์จอดไม่ไหนวะอ๋อแสดงว่าต้องรบกวนคนอื่นมาส่งอีกใช่ไหมมันก็กลายเป็นเรื่องลำบากยากเย็นกันอีกอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ต้องรบกวนหรอกก็ก๊อบแก๊ปไง
ก๊อบแก๊ปก็แพงไงคือเรื่องของเรื่องมันกระจายกัน
สรุปว่าตอนนี้ก็คือพรุ่งนี้เรายังไม่รู้เลยว่าจะได้ตั๋วหรือเปล่าเพราะว่าผ่านแอปไม่ได้
ถ้าเราไปดูวิธีการจองในหน้าเว็บของเขานะเขาจะมีมากกว่า18ขั้นตอนคือที่ยอมจะนั่งเพราะว่ามันมีรถขบวนใหม่ของจริงพรุ่งนี้นั่งจะใหม่หรือเปล่าไม่รู้นะที่ดูดีนิดนึงอยู่โอเคแต่ทีนี้รอบรถก็เช้าเสร็จแล้วก็กระโดดไปบ่าย 3เลยนี่จุดที่1ยังมีรอบเช้าอ่ะสมัครสมาชิกใช่ไหม ต้องใส่เลขบัตรประชาชนด้วยวะได้ส่วนลดด้วยเหรอ <laughs> ปกติสมัครที่ไหนเขาก็ไม่ต้องใส่หมายเลขบัตรประชาชนมาเป็นข้อมูลส่วนตัว
เออแต่เราไม่เคยลองว่าที่ต่างว่าเป็นต่างชาติดูไหมราคามันจะเท่ากันไหม
เออนั่นดิคือมันถูกก็โอเคยอมรับแต่ว่าพอใส่ข้อมูลอะไรเป็นหมดปุ๊บเลือกราคา50 บาทมีให้เลือกที่นั่งด้วยโอ้เดี๋ยวนี้เขาดูดีก็เลือกไปปุ๊บกดไปอ้าวที่โชว์หน้าจอตอนแรกนั่นแหละยาวเหยียดงมอยู่ตั้งนานสุดท้ายก็ต้องโทรอยู่ดีครับก็ต้องเป็นระบบโทรนะอุตส่าห์มีออนไลน์แท้ๆแล้วก็ได้คำเฉลยว่าที่พี่จะนั่งจากลำพูนไปนครลำปางเนี่ยมันระยะทางมันใกล้เกินไปเขาก็เลยไม่สามารถจองออนไลน์ได้
พอดีจองในเว็บมันจองไม่ได้นะคะ
ถ้าจองทางโทรศัพท์นี้ต้องทำยังไงบ้างครับ
ครับผมถ้าเป็นการจองผ่านโทรศัพท์นะครับ ก็จะเป็นการเรียกต้นทางปลายทาง แล้วก็จะเป็นการจ่ายเงินผ่านบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตนะครับ แต่ถ้าผู้โดยสารเดินทางจากลำพูนไปที่ลำปาง จะเป็นระยะทางที่มันใกล้อะครับ จะไม่สามารถทำการจองผ่านออนไลน์ได้นะครับ ผู้โดยสารต้องเป็นการจองต้นทางลำพูน แล้วก็เป็นปลายทางที่ไกลกว่าลำปางอะครับ ถึงจะสามารถทำการจองได้นะ
อ๋อ
อ๋อทางโทรศัพท์ก็ไม่ได้ใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับถูกต้องครับผม
จองทางแอปแล้วมันไม่ได้ไงก็เลยต้องโทรไป
จองทางแอปแล้วก็ขึ้นแบบนี้ เพราะว่ามันใกล้เกิน จองทางแอปไม่ได้
เออมีแบบนี้ด้วย
ผู้โดยสารอยู่ที่เมืองลำพูนนะครับ ต้องไปจองที่สถานีลำพูนนะครับผม ผู้โดยสารต้องไปก่อนอย่างน้อย1 ชั่วโมงนะครับ ก่อนรถไฟออกนะครับ กด3พอใจมากนะครับ กด1ไม่พอใจ ขอบคุณที่ใช้บริการการรถไฟแห่งประเทศไทย สวัสดีครับ
พอใจพนักงานแต่เราไม่พอใจตัวบริษัทเนี่ยเราจะให้กี่คะแนน
ระบบของนำท่านเข้าสู่การสำรวจความพึงพอใจค่ะ
คือพนักงานอ่ะดีมากอยู่แล้ว
พนักงานอะดี
กด 3
ต้องกด3เพื่อให้คะแนนพนักงานแต่เรา
กด 2 พอใจ
ยังให้คะแนนบริษัทไม่ได้
กด
เขาน่าจะให้มีให้คะแนนระบบเนาะ
1 เราจะนำของท่านรวมคุณภาพการ
เดี๋ยว
เอ้ยเดี๋ยว
มันเกี่ยวเดี๋ยวนะคือเขาทำระบบได้เก่งมากนะคือระบบเขาเก่งมากจนถึงขั้นว่าระยะใกล้จองไม่ได้ว่ะงงมะ
อ๋อ จองไม่ได้ ต้องไปหน้าเคาน์เตอร์แล้วก็ควรไปก่อน1 ชั่วโมงก่อนรถ
คือหมายถึงว่าเราจะต้องไปก่อน1 ชั่วโมงเพื่อที่จะไปนั่งรอรถไฟ1 ชั่วโมงเนี่ยเหรอ
จริงๆอ่ะถ้าจองไปก่อนนะอ่ะก็ไปก่อนล่วงหน้าแค่สัก15 นาทีกันเหนียวก็พอใช่ไหมทำไมถึงใกล้ๆถึงมันถึงไม่ได้วะจริงๆมันควรจะได้เพราะว่าจังหวัดที่ติดกันแบบเนี้ยอ่ะยิ่งลำพูนเนี่ยถ้าดูแผนที่จริงๆอ่ะเล็กมากถ้ารถไฟมาสะดวกนะสมมุตินะรอบเยอะกว่านี้อ่ะก็คนจากที่นี่จะไปทำงานที่นู่นก็จะได้ไปกลับทุกวันได้อะไรอย่างเงี้ยมีตั๋วพิเศษสำหรับคนเดินทางระยะใกล้ๆจะได้ไปกลับกันบ่อยๆเออมันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหมเข้าใจว่าไอ้รถไฟที่วิ่งเนี่ยคือไปสุดที่เชียงใหม่คือเป็นรถไฟขบวนยาวน่าจะไปถึงกรุงเทพหรือไกลกว่านั้นใช่ไหมควรจะมีขบวนสั้นก็คือวิ่งอยู่แถวๆนี้แหละเชียงใหม่ลำพูนลำปางหรือไปต่ออีกหน่อยนึงเนี่ยวนกันอยู่แค่นี้แหละเพื่อที่คนท้องถิ่นจะได้เดินทางกันฉะนั้นรู้สึกว่าคนแต่ละจังหวัดเนี่ยจะมีสักกี่คนที่ในชีวิตเนี้ยได้เดินทางไปไกลๆส่วนใหญ่ก็คงจะวนกันอยู่แต่ในคือไม่ว่าจะรวยไม่รวยมีรถขับไม่มีรถขับแต่ส่วนใหญ่จะคงจะวนอยู่แต่ในจังหวัดตัวเองเท่านั้นแหละจะไปไหนก็ต้องเป็นยอดนักขับเพราะว่าเดินทางไปต่างจังหวัดนี้มันรู้สึกจะเป็นเรื่องใหญ่เหลือเกิน
อ่า วันพรุ่งนี้เราจะไปวัดดวงกันจะเป็นยังไง
วัดดวงนี่มันอยู่ที่ไหน
วัดดวง <laughs> วัดดวงอยู่ที่สถานีรถไฟลำพูนคือไปวัดดวงว่ายังมีตั๋วเหลือไหมอ่ะมันต้องมีแหละเนอะว่าไหมแต่ถ้าเกิดมันไม่เหลือเราทำยังไงวะ ก็นครชัยแอร์ <laughs> แล้วก็ต้องไปก่อนล่วงหน้า
ก็รอบ่ายสอง
มันมี9 โมงใช่ไหม เราก็ต้องไปถึงก่อน8 โมง
ถ้ามันจะจองใกล้ๆไม่ได้เนี่ยนะหนึ่งคือก็ไม่ควรจะขึ้นผลลัพธ์การค้นหามาหรือตอนเตือนอ่ะเตือนให้มันรู้เรื่องหน่อยอะไรนะ SPC Max Value Purchase
เซลล์อะไรไม่รู้
อะไรไม่รู้อ่ะ ก็บอกว่าไม่ได้ เดินทางระยะใกล้เราไม่มีปัญญาให้คุณจองคุณต้องไปซื้อตั๋วหน้างานเท่านั้นไก่กับไข่อ่ะอะไรมันควรจะเกิดก่อนกันก็บอกว่าคนเดินทางน้อยก็เลยรอบรถน้อยคือคนควรจะเดินทางเยอะก่อนเขาถึงจะทำรอบรถมาเสิร์ฟหรือว่าเขาควรจะต้องทำให้มันสะดวกด้วยนะแล้วก็รอบรถเยอะๆคนถึงจะเดินทาง
มันควร เขาก็ต้องทำก่อนสิ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราอ่ะตัวเราเองเราเห็นว่ามันมีเนาะโอ้ยเดินทางลำบากว่ะซื้อรถเถอะยอมผ่อนเอา
ส่วนหนึ่งที่รอบน้อยก็เพราะว่าไม่สะดวกมานานแล้วฉะนั้นคนเขาก็เลยแห่กันไปซื้อรถพอเขาจับพวงมาลัยปุ๊บเขาก็ไม่อยากเดินทางแบบพวกนี้แล้วอย่างเงี้ยเขาก็ขี่ไปขี่มาของเขามันก็สะดวกกว่าอยู่แล้วอย่างเงี้ยฉะนั้นคุณปล่อยมานานอย่างนี้แล้วคนก็เลยไม่เดินทางพวกเธอหาเรื่องลำบากกันทำไมนี่ <laughs> เอาแล้วอีกเรื่องนึงนะสถานีบางซื่อถมงบกับตรงนั้นเยอะทำไมเอามากระจายให้จังหวัดใหญ่ๆก็ได้เอาเขาได้มีของดีๆกันบ้างอะไรเงี้ยอะไรก็ไปทุ่มให้กรุงเทพ